นานาครับ ทุ่นกุ้งมันดูยังไงครับเนี่ย ผมดูไม่เป็นเลย ไม่รู้ดูยังไง อ้าวดีครับวันนี้อยู่ บ่อตกกุ้งบางใหญ่ซิตี้เหมือนเดิม ไม่ได้ถ่าย มัวแต่เซตอุปกรณ์มาตั้งแต่นี่26แล้ว นี่วันนี้ใช้ไททัน UL เดี๋ยวลองดูว่าจะรอดไหมสัก2 ชั่วโมง เซตเองอะไรเองมั่วซั่วเลยวันนี้ ลองดูอุ้ยไปแล้ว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  เออมันเดินมันเดิน มาแล้วครับตัวที่สอง นี่โหตัวนี้ กินเลยนะครับ สวิงไปไหนวะขอสวิงเลยดิ เฮ้ยกล้าม หลักฐาน <laughs> หลักฐานคากล้ามอีกแล้ว เอออุ้ยอุ้ย ลอดรู ลอดรู อุ้ยกล้ามอีกแล้วคากล้ามอีกแล้ว
พี่กู้ภัยครับ พี่กู้ภัย หักที่4,400เอาเท่าไหร่ดีครับ
หลักฐานคากล้ามอีกแล้วเอ้ย
พันเลยนะ
หัวหลุดแน่
ว่าไงครับ กล้ามปูกล้ามมี5 ขาครึ่งแล้วพี่นะ
โอ้ตัวนี้เต็มปากเลย โอ้ยตัวที่
แดง500ครับ
อุ้ยโบ นี่
มาแล้วให้แวบๆตัวแรก
ไหน
กดกุ้งนะ กดกุ้งเลยพี่
กินของใครนะ
ซิ่งไปทางนู้นเมื่อกี้ได้กุ้งโบฮะ
มันพันของฉันด้วย
ได้100 บาทแต่คนนี้เขาจะแจมด้วย
มันพันจริง
100
ๆมันเป็นของหนูค่ะทุกคน คนนี้ได้เกี่ยวปากแต่อันนี้เกี่ยวกล้ามแบบนี้
ไป มันซิ่งมันซิ่ง เริ่มกินดีครับดึกๆเริ่มกินดี ร้อย มีโบปะวะไม่มี โอ้มันซิ่ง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  โอ้ติดปีนิดเดียว มันจะจึกไหม โอเค ไม่จึกนึกว่าจะโดนจึกซะแล้ว ต้องเอาเทียบกับแขน รูด ปึ๊ก โอ้วัดได้แล้ว ช่างถึงพรุ่งนี้แล้วมั้ง เออ กล้าม หลักฐานคากล้ามอีกแล้ว โอ้ตัวนี้เต็มปาก
เออ
อุ้ย
ชอบเล่นแรงอ่ะ
เอา เบาก็หลุด
ดูดิทุกคนนะทำให้ไม่ได้ปลาไม่ได้กุ้ง
ไม่เวลามันกระชากอะต้องผ่อนคันลง
เออไม่เป็นไรมันจะไม่ได้
เนี่ย
เนี่ยแล้วไม่ฟังอ่ะเวลาสอน ทำไมไม่ฟังเวลาสอน
ฮะ จบเลย เฮ้ยมันซิ่งยัง ตัวนี้ซิ่ง
700นะพี่หลุย300บอย2,000นะ พี่นพรัตน์นะครับ5,000 บาทนะฝั่งปีฝั่งคู่นะ บอล200นะบาส900 เอนะ2,000เบิร์ด1,000ยาพี่400พี่นพร800นะพี่มี่นะติดพี่เก่าใหม่2,700 บาทนะ
ติดปีนิดเดียว นี่มาดูผลงานวันนี้ครับ4 ชั่วโมงไม่ถึง4 ชั่วโมงนะเพราะว่ามันบอกเขาปิดก่อนของผมคนเดียว ประมาณ13ตัว เดี๋ยวไปดูว่าจะขายได้เท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่ จบแล้ว
นี่ป่ะอันนี้ป่ะ
ของผมช่างขายไปแล้ว ได้1 โล 6 ขีด 13 ตัว ขายคืนได้พอดีเลย400ได้กี่ตัว
รอดูล่ะ
ได้9 ตัว
9 ตัว ได้กี่ตัวครับเมธานนท์
8
8 ตัว
โมโหไหมมา
โมโหโมโห
ไอนาให้ตัวเดียว
หลุดบ่อย หลุดบ่อย
หลายตัวนะ
เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วย ขอบคุณมากครับไว้เจอกันใหม่